ใช่ค่ะ ตรงนี้ก็ขอขออ่าก็ก็บอกว่าเป็นธรรมชาติสร้างขึ้นมาส่วนหนึ่ง ส่วนตรงใบหน้าหรือหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยดูแล้วคล้ายกับจะเป็นฝีมือมนุษย์อยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่า เห็นค่อนข้างชัดเจนแต่เนี้ย คือเราไม่มีข้อพิสูจน์หลักฐานว่าตรวจสอบได้ว่าใครมากระทำหาหาตัวบุคคลไม่ได้ว่างั้นเถอะคงจะไม่มีใครมายอมรับด้วย
ลายมือไม่ได้
ลายมือเราเราไม่มีอุปกรณ์เครื่องมือจริงๆค่ะ
ตอนนี้ลายมือก็คงที่ตรวจพิสูจน์ลำบากเพราะว่าประชาชนมาลูบกันลายมือต่างๆมันซ้ำซ้อน
น่าจะได้ผู้ต้องสงสัยด้วย
เป็นร้อยร้อยคนแล้วลูก
ตรวจพิสูจน์ลายมือ
ปักรบเนี่ยเลย
ไม่ได้แล้วค่ะ
ลายมือเป็นร้อยลายมือแล้วนะลูกอีกแล้ว
ลูโมรูปหลงห้าม
ไอ้นั่งโกรธก็โกรธ
แล้วอันนี้อันนี้ถามเป็นความรู้ให้กับให้กับหน่วยงานนะคะว่าวัดลำดวนนะคะใช่ไหมคะวัดลำดวนเนี่ยค่ะ เคยมีพระพุทธรูปไม้ไหมคะ
บนมีใครร่วงเกิด
พระพุทธรูปไม้ อ๋อไม่มีไม่เคยพบใช่ไหมคะเพราะว่าโดยปกติแล้วทางพื้นที่ภาคอีสานของเรานะคะ ก็ ในในช่วงประมาณรัตนโกสินทร์เนี่ยแหละค่ะคนลาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะนิยมแกะ ไม้ไม่ว่าจะเป็นไม้ขนุนไม้มะขามอะไรอย่างเงี้ยค่ะแกะเป็นพระพุทธรูปนะคะนั่งขัดสมาธิก็ตามหรือว่าจะเป็นปางยืนก็ตามถวายวัดนะคะก็ อันนี้ก็แต่แต่ที่เนี่ยใกล้ๆกับพื้นที่ของอบตทมค่ะจากทะเบียนโบราณวัตถุที่เราเคยไปสำรวจอ่ะไม่ไม่ปรากฏพระพุทธรูปไม้ในพื้นที่แห่งนี้
ไม่มี
ค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็น ชุมชนของเราเป็นชาวเขมรลาวเขมรใช่ไหมคะเพราะว่าส่วนใหญ่พระพุทธรูปไม้จะเป็นของของกลุ่มคนชาวลาวมากกว่าค่ะ
ไม่มีอะไรที่ใดจ้ะ
อ๋อมันถ่ายจับ
ทางด้านศิลปากรจะสรุปว่าจะตอบกลับมายังท้องถิ่นของเรา เป็นในลักษณะไหนคะ
ค่ะเดี๋ยวก็ทางท้องถิ่นได้ทำหนังสืออย่างเป็นทางการให้เราเข้ามาตรวจสอบนะคะเดี๋ยวทางกรมศิลป์ก็จะนำข้อมูลที่ได้ในวันนี้นะคะรวมถึงที่ได้ชี้แจงให้ชาวบ้านแล้วก็ข้อมูลที่ชาวบ้านให้เรามาเนี่ยไปเรียบเรียงทำเป็นหนังสือรายงานผลการตรวจพิสูจน์มาถึงอบต.ต่อไปนะคะจะพยายามรีบทำให้เร็วที่สุดนะคะ
มีใครถามอะไรอีก
ถามอะไรอีกไหมคะ
สอบถามอะไรอีกไหมครับ
ถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะเจ้าของพื้นที่
ใจเลยเอ่ยจะได้เสนอ
รอบนี้นะคะตรงนี้เป็นป่าสงวนไม่เคยมีการพบเจอพวก โบราณวัตถุโบราณสถานอะไรอย่างนี้ ไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่มีไม่มี
ค่ะ ก็ ค่ะก็เป็นพื้นพื้นที่ป่าก็ชาวบ้านก็จะไม่ค่อยได้เข้ามาอยู่แล้วเนาะค่ะก็จาก
เห็ดอย่างเดียว
ค่ะ เจอพวกเครื่องภาชนะดินเผาเศษๆอะไรเงี้ยไม่มีใช่ไหมคะ ก็สำหรับพื้นที่โบราณคดีที่ใกล้กับที่นี่ที่สุดนะคะก็คือ
แหล่งโบราณคดีบ้านอำปึงอำปึง
ปราสาทอังกันโพค่ะอังกันอังกันโพค่ะเป็นเป็นปราสาทแบบเขมรอยู่ไกลออกไปเจ็ดกิโลเมตรแต่ก็ยังไม่สามารถหาความเชื่อมโยง
แต่ต้องให้พาไป
ไปโคกปูน
ใช่ใช่
ท่าน ท่านนายกมีอะไรสอบถามทางเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมไหมคะท่าน
ไม่มีครับพอดีว่า ว่าจะดูจอมปลวกนั้นตอนนี้เหลือแต่จอมปลวกแล้วน่าจะเป็นธรรมชาติครับ เพราะว่ากุมารที่พบเห็นแค่ไม่ถึงชั่วโมงว่าหายแล้วนี่
สวยด้วยนะเนาะ
ผมก็ยัง ยังสงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำไมไม่รอให้พิสูจน์ก่อน รีบจะเอาไปทำไม
ไม่เนี่ยเมื่อเช้านี่ยังอยู่เลย
อะไรเหรอคะ
ยอมเลยเองน่าจะชุ่มชุ่มเลย
ยังสำรวจไหมแต่สำรวจประตูลายมือเจอลายมือใคร เอานี่เดือดร้อนกันทางตำบลนะ
พอดีผมถ่ายไว้พอดีผมก็ย้ำกับผู้ใหญ่เหมือนกันบอกว่าอย่าให้ใครรู้อย่าให้ใครถ่ายลงเฟซนะเผื่อมันครับนี่แหละ แต่เขาแกะไปแล้วเมื่อกี้เห็นว่าอันนี้ก็บอกว่ามีคนแกะไปแล้วแต่เมื่อวานผมก็ย้ำกับ แต่เมื่อวานผมก็ย้ำกับผู้ใหญ่
เหมือนเหมือนสำริดเหมือนทองเหลืองทองอะไร
ตัวประมาณนี้
อันเล็กๆนะ
ครับ มองในตาเปล่าแทบไม่เห็นอะ ฝังอยู่ครึ่งเขา ฝังอยู่
โดยโดยโดยข้อมูลทางโบราณคดีถ้าเป็นพวกรูปปั้นของกุมารอะไรพวกนี้นะคะจะเป็นยุครัตนโกสินทร์แล้วก็คือยุคในช่วงร้อยปีใช่ค่ะ
แต่เมื่อก่อนตรงนี้อดีตเขาว่าเคยเป็นป่าช้าใช่ไหม
ป่าช้าป่าช้า
ป่าช้าตรงนี้
ยังกระราอยู่ระบ
เพราะว่าถ้าถ้าเกิดว่าเป็นเป็นสำริดถ้าเก่าแก่จริงๆก็จะไม่ได้เป็นในรูปแบบของตัวกุมารส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น
เป็นแบบ
พระในวัฒนธรรมของทางฮินดูมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
ให้ตะกี้เอง
จะบอกว่าเป็นรูปดินปั้นได้ไหมคะ
มันเป็นแบบรูปเหมือนกุมารอย่างนี้ก็ มันก็ไปในลักษณะ
ไปในลักษณะไหน
แล้วรูปจอมปลวกยังอยู่ไหมคะ
จอมปลวกอยู่อยู่เนี่ย
แต่แต่ว่า
ประมาณสิบเก้า
ที่เห็นนะหาย
ครับนี่อยู่กัน
อยู่ข้างในป่าเนี่ยเหรอคะ
ธรรมชาติแล้วค่ะ
แต่รูปรูปเหมือน
น้องคะดูอันนี้ดูก่อนเพราะว่านี่เป็นจอมปลวกใหญ่กว่าตรงนี้
อ๋อ
กุมารทองอยู่ข้างล่างนี่แหละครับ
อ่าแล้วจะมีคนเส้นน้ำแดงข้างในข้างใน
ต้องไอ้สามตัวลอตเตอรี่ท้ายตอนตรงนั้นผมมองเห็นในปลวกนั่นแหละครับ
ผู้ใหญ่
แต่ว่าแต่ว่ายังยังไม่เห็นตัววัตถุตัวกุมารนะคะแต่ว่าลักษณะของกุมารนี้ก็เป็นของที่เป็นยุคใหม่อยู่เหมือนกันค่ะ
นี่นี่
เป็น
นี่เขา ผมไปประชุมอยู่ก็วันนี้ก็หายแล้วเอาเอาเร็วแท้
ไม่เคยดีฉกไปแล้ว
นั่นแหละ
ก็ฉกไป
ไม่ดีเอาไปแล้ว
ก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเนาะ
นั่นแหละ
บางทียังกับเมียนหรือเมียน
เราก็นับถือ
นั่นแหละครับ
เป็นของส่วนตัว
ลูกเจ้าว่าได้บอกว่าดีนะของดีของดีนี่มาพูดให้ ชาวบ้านได้รู้ได้ฟังเลยนี่เลย มาเมื่อเช้าเลยพระมาสององค์ โอ้
ผู้ใหญ่มีลายของเขาหรือยัง
นี่
มันจะดียังไงก็มันอยู่ในป่าในเขาก็ไม่กล้าไปหรอก อันนี้มันที่ของเขาเราจะเอาไป ที่อื่นมันก็ไม่ได้หรอกดูไป
มองไม่ได้มันเป็น
ตามความเชื่อ ถ้าผมไม่กล้าเอาแน่นอน มันจะเป็นยังไงก็ไม่เอา
แสง
อยู่ในป่าในเขาอย่างนี้ด้วยมันของอะไรมันคุยกันไม่รู้เรื่องของแบบนี้
เมื่อกี้เห็นพูดว่าอะไรได้มีการประสานกรมทรัพย์มาด้วยนะคะกรมทรัพยากร
ก็กรมศิลป์
กรมศิลป์ที่เดียวค่ะ
กรมกรมศิลป์ก็อาจจะบอกว่า ดูจากตอนนี้ไม่ได้เห็นแกนข้างในก็คือคาดว่าน่าจะเป็นธรรมชาติไม่น่าไม่น่าจะเกี่ยวเป็นโบราณวัตถุนะคะ
ผมคิดเหมือนเหมือนกรมศิลป์ ผมคิดว่าตรงนี้มันเป็นมันเป็นแค่ตอไม้แค่ปลวก
นักเที่ยวนักเที่ยวนักเที่ยว
นักเที่ยวที่จะ
นู่นอะไรอยู่ทุกนี่อะไรที่ที่เช็คพิสูจน์ไหมแบบ
ค่ะถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวขออนุญาต ต้องต้องไปที่อบตอีกรอบหนึ่ง
ไปไหม จะยังไง
ว่าทีมงานอยู่นี่หมดแล้วคะ
ผู้ใหญ่ ท่านผู้ใหญ่จะให้น้องๆไปชี้แจงที่นู่นหรือว่าให้น้องเขาทำหนังสือมาก่อน แต่
หนังสือมาเลยไหมคะ
ก็ขอบพระคุณมากๆ
ครับผมครับครับ
ท่านนายกไปไหน
นายก
ไปข้างนอกแล้วมั้ง ไปงั้นไปข้างนอกเดิม ตอนนี้ก็ให้เขามา
เมืองโบราณ
ทำพิธีเขาต่อ